พี่กันครับตอนนี้คนมันคนก็ก็เรียกว่าคิดไปถึงว่าเอ๊ะพันสี่เนี่ยจะรอดไหมพี่กันถ้าดูแบบเนี้ยดูจากทิศทางลมแล้วเนี่ยเอาอยู่ไหมฮะพี่กัน
อืม
ไม่ต้องกลัวแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่านี้ที่ผ่านมาน่ากลัวสุดๆไปแล้ว
อ่าไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วใช่ไหมเออนะครับ
<laughs> คือพันสี่เนี่ยผมว่าเอาอยู่นะถ้าดูจากในเรื่องของแนวรับก็ดีดูในเรื่องของบอนด์ยิวที่สามารถจะขึ้นได้และสะท้อนมาที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ครับ
ประมาณพันสี่หรือหลุดนิดหน่อยแหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ที่จะน่ากลัวหรืออะไรนะครับ
อืม
อืม
สังเกตถึงแม้ว่า จะลงไปก็ดีเมื่อวานก็มีแรงขายฝรั่งขายแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับฝรั่งฝรั่งขยันขายแต่ไม่ได้ขายทีละเยอะ
อืม
อ่า
อืมอืมอืมเอาเป็นรินขายมากกว่า
ๆนะครับแล้วก็เมื่อวานคุณคุณจตุพรครับชวนดูคุณสุภชัยชวนดูเมื่อวาน
ซื้อซื้อขายขาย
volume น้อย
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ผมเป็นโบรกเกอร์
ครับ
ก็ไม่ชอบนะครับ volume น้อยๆแต่พอมันลงเนี่ยมัน volume น้อยมันดีนะ
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
อ่า
ครับอืม
นะครับเราเราฝืนใจหน่อยวงลงมา volume น้อยๆเนี่ยแปลว่ามันก็ดีโอกาสที่มันจะกลับไปหรือมันจะหมดแรงขายแล้วนี่มันมีมันมันสะท้อนในภาพของเทคนิคได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
อืมอืม
อืมครับ
นั้นก็เป็นสิ่งที่ผมมองกลับเป็นมองว่าบวกแต่เรื่องเรื่องของเรื่องคือช่วงวันศุกร์เนี่ยมันเป็นหยุดยาวด้วย
อืม ใช่ครับ
อืมครับอืม
นะครับสามวันเนี่ยก็อาจจะมีอาการแผ่วไปบ้างหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกครับดัชนีเนี่ยมันหลุดแนวรับเทรนด์สำคัญตั้งแต่หนึ่งสี่แปดศูนย์แล้วมันมันเพราะเรื่องอิสราเอลทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยทำให้ไหลลงมาตรงเนี้ยนะครับ
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
พันพันสี่ร้อยต้นๆเนี่ยผมคิดว่าพันสี่ร้อยเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วชวนดูอย่างนี้ด้วยปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นเราเนี่ยปีหน้านะ
อืมอืม
ครับ
ครับปีหน้าเนี่ยทุกคนมองไปผมว่าไม่มีใครมองต่ำกว่า พันหกร้อย
อืม
ส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
นะครับงั้นท่านมีอัพไซด์อย่างน้อยๆสองร้อย สองร้อยห้าสิบจุดจะสังเกตได้ว่าสะท้อนมาที่รายย่อยเมื่อวานก็เข้าไปซื้อ
อืมครับ
นะครับอาจจะเป็นมองว่าเออต่ำแล้วแล้วดูจากปัจจัยพื้นฐานแล้วค่อนข้างที่จะต่ำทยอยเข้าไปซื้อตอน
อืม
อืม
นี้น่าจะดี
อืมอืมอืมนะครับ
ครับ
นะครับผมก็เลยมองว่าเออก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เราน่าจะตั้งรับหุ้นได้นะครับแล้วก็ผมผมสะท้อนอย่างนี้ด้วยครับหลายๆท่านท่านคงเห็นแล้วงบแบงก์ออกมา
ครับ
อืมอืมครับเป็นไงฮะ
อ่า
อ่า
ครับ
ผมนี่วันนี้ผมเจอแบงก์ที่ไหนผมต้องยกมือไหว้วันนี้ช่วยแน่ๆนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับช่วยยับยั้งการลงได้เยอะนะครับ
ช่วยแน่
อ่
ๆอืมอืม
เพราะว่างบออกมาดี
า
ครับ
หลายที่ดีเกินคาด
อืม
อืม
นะครับแล้วสิ่งที่ผมมองเข้าไปเห็นอีกที่ผมค่อนข้างจะดีใจแล้วสบายใจในการข้างหน้าเนี่ยก็ด้วยความที่ว่า
ครับ
เอ็น พี แอล ครับคุณจตุพรคุณสุประชัยครับ
ครับ
อือฮึ
โอ้ดูดีขึ้น
อ่าครับ
อืม
นะฮะแล้วแล้วการตั้ง
อือฮึ
เอ็น พี แอล เขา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 ตอนนี้นะครับมันเป็นการมองไปข้างหน้าครับคุณจตุพรคุณสุประชัยครับ
อืม
ครับ
อือฮึครับ
ไม่ไม่เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแบบพะวงหลังยังไงไม่รู้
อืมอืม
อ่า
อืมอืม
อ่า
อืม
อืม
ครับ
ดังนั้นเป็นการข้างหน้าที่ว่าเออมันน่าจะดูดีขึ้นนะครับแบงก์หลายๆแบงก์
ครับ
KBank เนี่ยออกมาดีเกินคาดที่เพิ่งออกมานะครับ
อืมอืม
อืมอืม
ผมคิดว่าในวันนี้กลุ่มแบงก์นะครับก็น่าจะมาช่วยยันไว้ให้ลงน้อยๆได้นะครับ
อืม
กลุ่ม พลังงานอีกนะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยน้ำมันขึ้น
ครับอือฮึ ครับอือฮึ
นะครับก็น่าจะมาช่วยทำให้กลุ่มพลังงานนี้ยังพอยืนอย่างน้อยๆยืนหรือขึ้นได้บ้างก็ยังพอจะช่วยพยุงตลาดได้บ้างในตอนนี้ครับ
อืมนะครับเอ๊ะพี่การครับพูดถึงกลุ่มแบงก์นิดหนึ่งครับผมดูจากกสิกรไทยที่เขามีการตั้งสำรองที่ยังสูงอยู่พูดง่ายๆแล้วก็อธิบายไว้ชัดว่าเอ๊ะดูแล้วสภาพเอ่อเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยดูจะไม่ค่อยสู้ดีมากนักเนี่ยสัญญาณที่กสิกรไทยส่งมาแบบนี้เนี่ยในมุมของเอ่อของเราเนี่ยมองยังไงฮะพี่การครับ
ครับครับผม อืม
คือผมคิดว่าคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็เป็นการวางก็ถึงวาง เอ็น พี แอล ไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะอย่างที่ผม
ครับ
อืม
เรียนเมื่อกี้ต้นนะครับคือถ้าเรารู้ว่าไม่ดีเราระวังตัวได้ดีเราวางแผนได้ดีเนี่ย
ครับ
อ่
อือฮึ
แบงก์ก็สามารถที่จะรับมือรับมือได้
า
อ๋อ
ครับ
นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ครับถ้ารับมือไม่ดีนี่ต้องวาง เอ็น พี แอล เพิ่มอีกนะคุณชัย
อืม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 
อืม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 อ๋อครับ
นะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าเขามองอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการมองไปข้างหน้า
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีอย่างน้อยๆก็น่าจะมีตอนนี้ จี ดี พี ต้องที่เห็นคาดการณ์กันปีหน้าก็น่าจะสักสาม
ครับอือฮึ
ครับ
สามกว่า นะครับ
อือฮึ
หรือถ้าเกิดเงินเงินดิจิตอลที่จะมาดิจิทัลที่จะมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ก็จะช่วยได้ได้อีกระดับหนึ่งนะครับ
อืมอืม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมนะครับ
ครับผม ถ้าอย่างนี้เอ่อพี่กันมองว่าในช่วงนี้ที่เป็นช่วงจังหวะตลาดขาลงยังมีหุ้นกลุ่มไหนที่น่าเก็บสะสมเพื่อที่จะไปรอลุ้นเด้งในอีกสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งข้างหน้าไหมฮะ
ผมคิดว่าในในระยะสั้นๆเนี่ยก็ ต้นเดือนหน้าก็อาจจะมีเด้งบ้างแล้วนะครับในเรื่องของบอนด์ยิลด์ก็น่าจะเบาบางลงคือจริงๆถ้าที่ท่านเฟสท่านพูดเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วพฤศจิกายนนี้
อืม
ครับ
ขึ้นอีกรอบ
อืมอืม
ที่จริงก็เป็นเรื่องเดิมที่พูดซ้ำเหมือนกันนะผมผมฟังฟังดูแล้วนะครับ
อ่า อ่าอ่า ครับครับอืม
อืม
นะครับแต่ในขณะที่ดอกเบี้ยสูงอยู่อย่างนี้บอนด์ยิลด์สูงสูงอยู่อย่างนี้นะครับผมคิดว่ากลุ่มแบงก์ก็ยังเป็นกลุ่มที่ได้รับ ผลตอบแทนที่ดีได้ในอนาคตข้างหน้าครับ
ครับ
คือถ้าเห็นเนี่ยอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืม
KBank เนี่ยเราให้ราคาที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท
อืม
อืมครับ
ปีหน้านะครับแบงก์กรุงเทพนี่สองร้อยแปดบาท
ครับ
อื
โอ้โหสองร้อยแปดบาท
ม
นะครับเห็นไหมฮะ
ครับ
upside ค่อนข้างที่จะจะเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
อืม
TTB หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง
อื
อืม
ม
นะครับ
ครับ
KTB ยี่สิบสี่จุดแปด
โอ
อืม้อืมอืม
แนะนำซื้อทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ผมคิดว่าหนึ่งเอ่อ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าหุ้นกลับมาขึ้นในกลุ่มแบงก์ขึ้นแน่นอนถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ระดับสูงกลุ่มแบงก์ได้ผลประโยชน์แน่นอนนะครับ
อืมอืม
อืม
แล้วในในเรื่องของปริมาณการซื้อขายกองทุนที่ต้องเข้าซื้อแต่ฝรั่งกลับมาก็ต้องเข้ามาซื้ออยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับฉะนั้นกลุ่มแบงก์เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าลงทุนได้
ครับ อืม
นะครับในในหลายๆหลายหุ้นที่ที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับน่า
อืม
อืม
สนใจนะครับโดยเฉพาะผมคิดว่า BBL เด่น KBank เด่นพวกนี้ครับ
อืมครับอืมนะครับ
อืม
งั้นงั้นถ้าใครมีหุ้นตอนนี้ก็ก็ย้ำนิดนึงผมว่าต้องถือแล้วล่ะครับนะครับ
ครับแล้ว อืม
ครับ
ครับเน้นเน้นถือไว้ก่อนแล้ว
ผมคิดว่าโดยโดยเฉพาะหุ้นที่เป็นอย่างอย่างพวกกลุ่มแบงก์กลุ่มน้ำมันแอดวานซ์สื่อสารพวกนี้นะครับ
ครับ
อ่า
อืม
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะได้รับผลดีในอานิสงส์ในในการข้างหน้าฉะนั้นใจเย็นๆถือก่อนนะครับ
ครับกำลังจะถามต่อเลยฮะถ้าเกิดจะเก็งงบ
อืม
คิว สาม หลังจากที่มองงบกลุ่มแบงก์ออกมาดีแล้วมีกลุ่มไหนตัวไหนที่น่าสนใจไหมครับในมุมมองของพี่กัณฑราครับ
ในในในมุมมองก็น่าจะเป็นกลุ่มที่อย่างตัว บี ดี เอ็ม เอส พวกนี้นะครับ
อืม บีดี
อืม
เอ็มเอส
กลุ่ม สายการบิน เอ เอ วี
ครับ
ครับ
นะครับพวกที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวพวกนี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอเก็งได้นะครับ
อ่
อืม
แต่ว่าทั้งนี้
า
ครับ
ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูเขาเรียกนะจังหวะจากโคนเข้าไป
ครับ
ครับ
ซื้อด้วยครับ
อืม
ครับ
อืมนะครับ
นะครับแต่แต่ว่าผมก็ขอเน้นย้ำว่ากลุ่มแบงก์ยังไงนะครับ BBL KBank KTB TTB ยังขอให้เป็นหุ้นเด่นของท่านนะครับท่านอาจจะ
ครับ อืม อืม
ขอข้อมูลจากโบรกเกอร์ที่ท่านลงทุนอยู่อ่านแล้วท่านอาจจะ
ครับ
ครับ
ประทับใจแล้วก็ชอบเหมือนผมถึงแม้ว่าอย่างที่เรียนครับก็อาจจะมองข้างหน้าไม่ดีแต่เป็นการมองข้างหน้าแล้วนะครับไม่ต้อง
อืม อืมครับ
อ่า
ไปห่วง